สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ภาพบรรยากาศที่เพื่อนๆเห็นนี้ก็เป็นเช้ามืดวันอาทิตย์นะคะ ท้องถนนข้างนอกตรงบริเวณที่ KhunTao อยู่ก็ดีขึ้นมากค่ะ น้ำแห้งไปเยอะเลยนะคะ เอาล่ะค่ะ KhunTao ก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำท่วมที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แล้วก็รัฐอัจมานที่ KhunTao อยู่ให้เพื่อนๆฟัง พร้อมกับการทำอาหารให้เพื่อนๆดูนะคะ สำหรับเมนูอาหารเช้าวันนี้ KhunTao ก็ทำง่ายๆค่ะ นั่นก็คือแพนเค้กนะคะ แล้วก็ทำจากแป้งแพนเค้กสำเร็จรูปด้วยค่ะ ทีแรกก็กะว่าจะทำปริมาณเล็กน้อยเนาะ แต่พอคิดไปคิดมา เอ๊ะ เรามีห้าชีวิต แล้วบ้านเราก็กินกันเยอะด้วย สรุป KhunTao ก็ใส่ไปทั้งกล่องเลยค่ะ ซื้อแป้งสำเร็จรูปอย่างนี้ก็ดีนะคะ เราเพียงแค่ใส่นมน้ำมันแล้วก็ไข่แค่นั้นเองค่ะ เอาล่ะ ดู KhunTao ทำไปเพลินๆ แล้ว KhunTao ก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เท่าที่ KhunTao รู้ให้เพื่อนๆฟังนะคะ หากว่าเพื่อนๆได้ติดตามข่าวก็คงจะทราบว่าที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยเกิดน้ำท่วมนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่รัฐดูไบนะ ตามข่าวที่เราได้เห็นกัน จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ผ่านมาแล้ว หก วันนะคะ และที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทต่างๆก็ปิดทำการค่ะ หลายๆที่ก็ให้พนักงาน work from home เช่นเดียวกับพ่อละมุดนะคะ ทีแรกก็คิดว่าจะได้ทำงานที่บ้านเพียงแค่ สองสาม วัน สรุปก็ยาวไปทั้งสัปดาห์เลยค่ะ รวมไปถึงโรงเรียนทุกโรงเรียนด้วยนะคะ อย่างเด็กๆเนี่ยก็เรียนออนไลน์ทั้งสัปดาห์เลยค่ะ เพิ่งเปิดเทอมสัปดาห์แรกได้ไปเรียนวันเดียวที่เหลือก็ต้องเรียนออนไลน์นะคะ และที่ต้องเรียนที่บ้านทำงานที่บ้านกันไม่ใช่เพราะว่าสภาพอากาศแย่ลงนะคะ จริงๆสภาพอากาศดีขึ้นตั้งแต่วันพุธแล้วค่ะ แต่ที่ไปไหนกันไม่ได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่นะคะ ในหลายพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่รัฐดูไบแล้วก็รัฐชาจา ตามคลิปสั้นที่ KhunTao เห็นเนี่ยหลายคนไม่สามารถใช้ชีวิตปกติได้เลยค่ะ บางพื้นที่เนี่ยต้องถูกตัดน้ำตัดไฟเลยนะคะ ก็คือใช้ชีวิตอย่างยากลำบากกันมาก แต่ก็ดีที่ว่ามีหน่วยงานแล้วก็มีประชาชนพลเมืองเนี่ยให้ความช่วยเหลือคนเหล่านี้อยู่ค่ะ ยอมรับว่าน้ำท่วมครั้งนี้น่ากลัวจริงๆค่ะ มีรถหลายคันนะคะที่ต้องพังแล้วก็เสียไปเพราะว่าน้ำท่วมตัวรถเลยค่ะ KhunTao ก็ไม่ได้เห็นจากบรรยากาศจริงนะคะ ก็ดูตามคลิปเอาเหมือนเพื่อนๆเนี่ยแหละค่ะ มีรถหลายคันมากเลยนะคะ ที่จอดอยู่กระจัดกระจายตามท้องถนน และในขณะเดียวกันก็มีน้ำท่วมขังอยู่ค่ะ อาลืมบอกไปว่าตั้งแต่วันอังคารจนถึงวันพฤหัสที่ผ่านมานะคะ ร้านค้าร้านอาหารต่างๆที่อัจมาเนี่ยปิดกันเกือบหมดเลยค่ะ ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้ รวมไปถึงบริการออนไลน์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งอาหารสั่งซื้อของเข้าบ้านแบบเนี้ย โดยปกติเนี่ยเราจะใช้บริการนี้เสมอเวลามีเหตุใดๆเกิดขึ้น แต่ณช่วงเวลานั้นเนี่ยปิดบริการหมดเลยค่ะ พอเข้าไปในแอปพลิเคชันเนี่ยเขาก็จะบอกเลยนะคะว่าไม่มีบริการส่งของใดๆทั้งสิ้นในวันนี้ ก็อย่างที่ KhunTao บอกนะคะ น้ำท่วมขังหลายพื้นที่ก็รอการระบายอยู่ ทำให้การขับขี่รถเนี่ยไม่สะดวกง่ายดายค่ะ อีกทั้งก็ยังเป็นการเสี่ยงที่จะทำให้รถของพวกเขาเนี่ยพังแล้วก็คนขับขี่จะได้รับอันตรายด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามบริเวณที่ KhunTao อยู่เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีค่ะ อัลฮัมดุลิลละห์ได้รับผลกระทบค่อนข้างน้อยมากจริงๆค่ะ ซุปเปอร์มาร์เก็ตข้างล่างเนี่ยก็ยังเปิดปกติ ร้านเบเกอรี่ก็ยังเปิดปกติค่ะ คือถึงแม้เราอาจจะใช้บริการออนไลน์ต่างๆไม่ได้อย่างน้อยเนี่ย เราก็สามารถลงไปซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตข้างล่างได้หรือว่าซื้อเบเกอรี่ได้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ สถานการณ์ในหลายพื้นที่ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยก็ดีขึ้นมากแล้วค่ะ ต่างก็กลับมาใช้ชีวิตปกติได้แล้วค่ะ อย่างวันจันทร์นี้พ่อละมุดก็จะกลับไปทำงานแล้วค่ะ แต่ก็ยอมรับว่าสถานการณ์ครั้งนี้คือหนักสุดแล้วค่ะ ตั้งแต่ KhunTao อยู่มาสิบกว่าปีได้นะคะ แต่ก็เชื่อว่าอินชาอัลลอฮ์นะคะ จากเหตุการณ์ครั้งนี้ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก็คงจะรับมือได้ดีขึ้น หากว่าเกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกค่ะ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ส่งข้อความเข้ามาถามไถ่นะคะ อัลฮัมดุลิลลาห์ค่ะ KhunTao กับครอบครัวสบายดีค่ะ คือหลังจากที่ได้ติดตามข่าวแล้วก็ดูคลิปต่างๆเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเราได้รับผลกระทบน้อยมากจนไม่กล้าบ่นเลยค่ะ อย่างเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก็จะมีน้ำเข้าห้องเราใช่ไหมคะ ตอนนั้นเราก็กะว่าจะร้องเรียนให้ถึงที่สุดเลย แต่พอได้เห็นคลิปต่างๆมากมายเนี่ยโอ้โห พูดไม่ออกเลยค่ะ หลายคนนี่แบบน้ำท่วมจนกระทั่งเครื่องใช้ไฟฟ้าเฟอร์นิเจอร์ของเขาพังหมดเลยค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ในครัวแล้วนะคะ เมนูที่จะทำในบ่ายวันนี้ก็จะเป็นผัดตับกึ๋นสไตล์ KhunTao ก็เป็นเมนูไทยนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงก็จะเป็นผัดกะเพราไก่ แต่อันนี้จะเป็นไก่แบบทั้งตัวแล้วเราก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ อย่างไรก็ตามตั้งแต่คลิปข่าวก่อนจนถึงวันนี้ก็ผ่านมาแล้วหกวัน KhunTao ไม่ได้ทำคลิปเลย ยอมรับว่าที่ผ่านมาก็ค่อนข้างที่จะแบบติดตามข่าวน้ำท่วมจากหลายๆที่เพราะเราไม่ได้ออกไปไหน แล้วบวกกับป่วยด้วย ป่วยมาหลายวันแล้วค่ะ น่าจะประมาณ ก็ ห้าหก วันนั่นแหละ แล้วก็มันเหมือนแบบทำให้เราเกิดอาการซึมเศร้าด้วย อาจจะเป็นเพราะว่าติดตามข่าวน้ำท่วมมากเกินไป แล้วก็อะไรหลายๆอย่าง ลูกต้องเรียนออนไลน์ด้วย ต้องจัดการอะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยแบบวุ่นวาย มันเหมือนแผนที่เราวางไว้ตั้งแต่ต้นก่อนที่ลูกจะเปิดเทอม มันไม่ได้เป็นแบบนั้น แล้วก็เออหลายอย่าง <laughs> ก็เลยแบบเออไม่ได้ทำคลิปเพิ่งจะมาทำวันนี้นะคะ เชื่อว่าเพื่อนๆต้องคิดถึงเราแน่นอน เอาล่ะสำหรับเอ่อเหตุการณ์น้ำท่วมณวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ ตั้งแต่วัน วันพุธ เอ้ย ไม่ใช่ วันอังคารที่แล้วจนถึงวันอาทิตย์เนี่ย สถานการณ์ค่อยๆดีขึ้นค่ะ ไม่ได้ดีขึ้นณทันที เอ่อ KhunTao ไม่ค่อยรู้อะไรมาก เนื่องจากว่าเราอยู่อาจมาแล้วก็อยู่แต่ในห้อง แต่จากที่ดูในคลิปดูจากข่าวอะไรสถานการณ์ต่างๆเนี่ย ที่ดูไบเนี่ย แล้วก็ชาร์จายังมีบางพื้นที่ที่น้ำยังท่วมขังอยู่ ก็คือเขาพยายามที่จะระบายน้ำอยู่นะคะ แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ย ตามท้องถนนเนี่ยก็คือแห้งแล้วก็มีการดูดน้ำอะไรก็ว่าไป อ่า ส่วนอาจมานก็เช่นกันเริ่มดีขึ้นตั้งแต่เมื่อวาน แต่ว่าเขาก็มีการดูดน้ำออกเรื่อยๆอะค่ะ เพราะว่า ยอมรับว่ามันเป็น เอ่อ เหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้มันก็เป็นเหตุการณ์ที่หนักกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ไม่ใช่ว่าที่นี่ไม่เคยมีน้ำท่วมนะคะ เคยมี แต่ว่าครั้งนี้มันรุนแรงที่สุดที่มันแบบน้ำเข้าไปในห้างเข้าไปในบ้านเรือนของผู้คนเกิดความเสียหายเยอะมากค่ะ คือ KhunTao ดูคลิปแบบจิตตกเลยแบบสงสารมาก คือไม่จำเป็นว่าคนนั้นจะเป็นคนที่ยากดีมีจนหรือว่าคนร่ำรวยอะ เอ่อ แต่เราเห็นสภาพบ้านเขาอะ ความเสียหายที่เกิดขึ้นคือมันแบบโหเป็นเราเราร้องไห้เลยอะ อย่างบางคนเป็น เอ่อ คนต่างชาติที่มาทำงานที่นี่ใช่ไหมคะ เขาก็อาจจะอยู่วิลล่าเล็กๆ ซึ่งอยู่แบบ เป็นพื้นอะเนาะ ไม่ได้อยู่อะไรนะ ไม่ได้อยู่ในอาคารอะไรเงี้ย น้ำท่วมเข้าวิลล่าเขาจนแบบ เออ เครื่องใช้ไฟฟ้าเขาอะเสียหายเยอะมาก เยี่ยแบบนี้ เอาล่ะ ลูกสาวก็เข้ามากวนนะคะ อยากได้นู่นนี่นั่น เอ่อ ก็ ก็จะประมาณเนี้ยค่ะ จริงๆ ถ้า KhunTao อัปเดตทุกวันมันก็น่าจะดีกว่านี้เนาะ แต่ว่า เออ เราไม่ค่อยรู้สถานการณ์อะไรเยอะไง บางทีอะคลิปสั้นที่เราดูอะ มันอาจจะเป็นคลิปของสองวันก่อนก็ได้ เราก็ไม่แน่ใจ บางคนก็อาจจะโพสต์ว่ามันเป็นวันนี้อะไรเงี้ย เราก็เลยไม่อยากพูดอะไรมาก ส่วนมีคำถามจากเพื่อนใช่ไหมคะ เพื่อนท่านหนึ่งว่า เอ๊ะ มันเกิดจากการทำ เอ่อ cloud seeding หรือเปล่า เนาะ ฝนเทียมอะไรเงี้ย คือเอาจริงๆ KhunTao ไม่รู้ ไม่รู้เลย แต่ เท่าที่เราสังเกตอะ คิดว่าไม่น่าจะใช่ แล้วก็เท่าที่คุยกับพ่อละมุดไม่น่าจะใช่ เพราะว่ามันเป็นพายุที่มาจากโอมาน โอมานได้รับผลกระทบเยอะมาก มีคนเสียชีวิต ถ้าจำไม่ผิดนะคะ สิบแปด คนได้ Give two minutes baby give two minutes โอเค ลูกสาวเข้ามาอีกแล้วนะคะ ก็โอ๊ยแม่ก็ยิ่งแบบป่วยๆเครียดๆอยู่ก็ยังจะมากวน เอาล่ะก็ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณ สิบแปด คนรวมถึงผู้ใหญ่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ เด็กที่ที่เสียชีวิตเนี่ยที่พ่อละมุดเล่าให้ฟังนะ ถ้าข้อมูลใดๆที่ KhunTao พูดไปมันผิดพลาดช่วยมาคอมเมนต์และแก้ไขด้วยนะคะ เอ่อ ที่โอมาน อันนี้ต้องเน้นย้ำที่ประเทศโอมานนะคะ เด็กที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นเด็กนักเรียน วันนั้นเนี่ยก็คือเขาไปโรงเรียนกัน แล้วมีผู้ปกครองท่านหนึ่งเนี่ยก็คือบอกว่าเฮ้ยน้ำท่วมจะต้องไปรับเด็กอะไรเงี้ย แล้วเขาก็รับเด็กคนอื่นมาด้วย แต่จริงๆอ่ะโรงเรียนไม่ได้ไม่ได้อนุญาตนะคะ คือประมาณว่าแบบเออให้ให้เด็กอยู่ที่โรงเรียนแหละมันปลอดภัยมากกว่า แต่สุดท้ายผู้ปกครองท่านนั้นก็คือจะเอาเด็กไปให้ได้ แล้วระหว่างทางที่เขาจะเดินทางกลับไปที่บ้านเนาะ ก็คือเอ่อน้ำมันท่วมอะค่ะ เกิดการเสียชีวิตเกิดขึ้น ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เศร้ามาก แล้วเด็กแต่ละคนนะคะ เด็กโอมานแต่ละคนก็คืออายุประมาณตาต้าเลยเห็นแล้วแบบใจสลายมาก แล้วก็จากการได้ฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับ เด็กนักเรียนที่โอมานเนาะ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออต่อไปเนี้ยต้องระวังให้มากขึ้น ถ้าแบบสภาพอากาศมันไม่ดีแล้วก็คงไม่ให้ลูกไปโรงเรียนแม้ว่าทางโรงเรียนจะไม่ประกาศก็ตาม แต่โดยส่วนใหญ่ทางโรงเรียนเนี่ยก็ทำด้วยแล้วค่ะที่ประเทศเนี้ยค่อนข้างโอเค คือเขาจะประกาศก่อนเลยเนาะ เอ่อแต่ที่ทำงานของพ่อละมุดเนี่ยไม่ใช่ทุกครั้งที่เขาจะประกาศให้ทำงานที่บ้านเนี่ยแต่เรารู้สึกว่าต่อไปเนี้ย ต่อให้เขาไม่ประไม่ประกาศ แต่ถ้าสภาพอากาศไม่ดีก็จะไม่ให้พ่อละมุดไปทำงานเลย เพราะว่าเฮ้ยมันดูอันตรายมากจริงๆอะค่ะ บางคนก็คือยังติดอยู่ในรถอะหลายชั่วโมงมาก แล้วแบบเออถ้ามันเกิดน้ำท่วมทะลักเข้ามาล่ะ แล้วแบบหนีออกไปไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแล้วพ่อละมุดก็ไม่มีรถเนาะและต่อให้มีรถคุณต่อยังคิดอยู่ว่าเฮ้ยมันอันตรายมากเลยนะอย่างน้อยถ้าเป็นรถบัสถ้าน้ำขึ้นสูงอะค่ะรถบัสมันก็ยังสูงไงในความรู้สึกของคุณเต่าแต่ถ้าเป็นรถแบบคันเล็กๆอะไรเงี้ยใช่ไหมน้ำมันก็อาจจะท่วมเข้าแล้วแบบพ่อละมุดตัวใหญ่ด้วยก็ ค่อนข้างจะเป็นห่วง เอาล่ะก็คุยเยอะแยะมากมายก็มาอัปเดตสถานการณ์นะคะถึงวันนี้เอ่ออย่างไรก็ตามแถวที่พักของคุณเต่าเนี่ย เออน้ำไม่ได้ท่วมขังอะไรมากมายไม่ได้ประสบปัญหาอะไรเยอะแยะมากมายเลยแถวที่บ้านเนาะ ก็คือ เอ่อตั้งแต่วันพุธมาแล้วอะค่ะคือน้ำท่วมเล็กๆน้อยๆเหมือนแบบเอ่อฝนตกบ้านเราแค่นั้นนะคะก็ถือว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ก็ไม่ได้รับรับผลกระทบจากการที่อยู่บริเวณนี้เนาะเออเอาละเดี๋ยวเรามาทำอาหารกันดีกว่าค่ะ อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าคุณต่อมีวัตถุดิบอะไรบ้างในการที่จะทำผัดตับนะคะ วันนี้ก็ทำแบบง่ายๆ เคยทำสมัยอยู่อาบูดาบีแล้วอร่อย <laughs> เลยทำเลยจะทำครั้งนี้ อันนี้ก็เป็นกึ๋นที่ต้มแล้วให้มันสุกให้มันนุ่มดีเนาะ อันนี้ก็เป็นตับคุณเต่าหั่นชิ้นเล็กนะคะ ส่วนนี้เป็นกระเทียม อันนี้เป็นหอมใหญ่แล้วก็เอ่อ ต้นหอมส่วนขาวนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นหอมไว้โรยตอนท้ายๆ อันนี้ก็เป็นผักชี อันนี้จะใส่ผักชีเยอะเลย ก็เหมือนเป็นผัดตับกึ๋นผักชีอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนนี้น้ำมันเนาะ ส่วนเครื่องปรุงก็ที่เราจะใช้หลักๆก็คือน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวเหมือนเดิมค่ะ อ่าส่วนนี้นะเราก็จะทำผัดกะเพรานะคะ อันนี้เป็นกะเพราของเอมิเรตส์นะ มันก็ไม่ได้แบบเป็นรสชาติเหมือนกะเพราไทย แต่ว่ามันใช้แทนได้เหมือนกันไม่ซีเรียส อันนี้ก็เป็นตำพริกกับกระเทียมจะทำเผ็ดๆเลย เอ่อ เนื่องจากว่าผัดตับเนี่ยเราทำให้มารยำเป็นหลักไง อ่า ส่วนนี้ก็จะเป็นต้นหอมซอยใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่หอมหอมหอมหัวใหญ่ด้วย อันนี้ก็เป็นไก่นะคะ แล้วก็เครื่องปรุงก็จะเป็นน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวเหมือนเดิม อาจจะมีการเติมน้ำตาลเติมเกลืออะไรก็ว่าไป เดี๋ยวว่ากันอีกทีเนาะ เอาละค่ะคุณเต่าก็จะมาเริ่มทำที่ผัดตับก่อนนะคะ ซึ่งคุณเต่าจะเอาตับมาผัดก่อนที่จะใส่กระเทียมลงไป ช่วงนี้เสียงนี่แบบ แหบแห้ง โอ้ย ยิ่งเมื่อวานเนี้ยเสียงคุณเต่าแบบไม่โอเคเลยอะ เพื่อนๆจำได้ใช่ไหมว่าทำไมคุณเต่าถึงผัดตับก่อน เพราะว่าเราติดแบบกินผัดตับแบบแข็งๆสุกๆแล้วไง กึ่นเนี่ยไว้ใส่ทีหลัง เพราะว่าเราก็ต้มให้มันสุกดีแล้ว เอาละค่ะสุกประมาณนี้KhunTaoก็จะใส่กึ่นลงไปเลย เป็นการทำที่แปลก เราจะใส่กระเทียมแล้วก็หอมทีหลัง จริงๆควรจะผัดให้แห้งกว่านี้แต่ว่าไม่รอละใส่กระเทียมลงไปเลย น้ำมันก็หดหายแล้วนะคะ เติมลงไปสักหน่อยแล้วกัน ฉันก็ทำในแบบที่ฉันอยากจะทำ จากนั้นก็ใส่ เอ่อหอมหอมหัวใหญ่นะคะ ผสมกับหอมแขกแล้วก็ หอมส่วนขาวจากต้นหอม เอาล่ะตอนนี้เราก็จะมาปรุงรสกันนะ KhunTaoจะใส่น้ำมันหอยเยอะๆเลย แล้วก็ใส่ ซีอิ๊วขาว เห็ดหอม หอมโปรด แล้วก็ใส่ เราไม่ไม่ทำเผ็ดเนาะไม้ยำกินได้อย่างเงี้ยใส่พริกไทยดำลงไปด้วยฉันก็มั่วๆของฉันนะคะ แต่เน้นย้ำเป็นสไตล์ไทย ตราบใดที่เราใส่ซอส แล้วก็น้ำมันหอยลงไป เอ่อ มันก็คืออาหารแบบเอเชีย นี่ขนาดป่วยก็ขยันพูดเนาะ <laughs> แซวตัวเองจ้า เออ โอ้ยหอมมากเลยอ่ะ นี่ขนาดแบบจมูกไม่ค่อยได้กลิ่นเท่าไหร่ สองวันที่แล้วคือจมูกKhunTaoนี่แบบ เอ่อ อะไรอะบล็อกมากอะคือไม่ได้กลิ่นอะไรทั้งสิ้นพ่อระบุต้องซื้อแบบสเปรย์ฉีดมาให้ก็ช่วยได้บ้าง วันนี้ก็เริ่มได้กลิ่นบ้างแล้วนะคะ เป็นการป่วยที่ยาวนาน ติดมาจากใครอะ ติดมาจาก เอ่อ พ่อละมุดแล้วก็มินนะ คือ เอ่อ ยังไงอะทยอยกันป่วย แล้วเดี๋ยวเราเติมน้ำไปสักหน่อย ต้องสักหน่อย เยอะก็ได้ ไม่เป็นไร เราก็จะปล่อยเคี่ยวให้มันแห้ง เราอยากให้ไฟ ไฟเตาของเรามันแรงกว่านี้ แบบเหมือนตามร้านอาหารตามสั่งอะค่ะ แต่มันไม่ได้ไง มันคนละแบบเนาะ อันนี้ เอ่อ เตาแก๊สที่นี่มันก็จะมีมาตรฐานของเขา เขาก็จะกำหนดระดับความแรงของไฟ เอาล่ะวันนี้เราจะทำแบบน้ำๆหน่อยแล้วกัน ทำให้เด็ก ใส่น้ำส้มลงไปหน่อยนึงนะคะ น้ำส้มสายชู โอ๊ยตะกี้พูดไม่จบอะ เราพูดเรื่องที่ว่า เอ่อ อะไรนะ เอ่อมีเพื่อนท่านหนึ่งนะคะ ถามว่าที่เนี่ยเขาทำ cloud seeding หรือเปล่า มันเลยเกิดปัญหาแบบนี้ แล้วKhunTaoบอกว่าไม่รู้ใช่ไหม เนื่องจากว่าพายุมาจากโอมาน แล้วนอกเหนือจากนั้น เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ น้ำท่วมอ่ะ มันไม่ใช่เกิดขึ้นแค่ที่ดูไบหรือว่าเอมิเรตส์นะคะ ที่กาตาร์บาเรนก็เกิดค่ะ ลองไปสืบค้นกันดู ดูคลิป ไปดูคลิปดู จะเห็นว่ามีน้ำท่วมเยอะมาก น้ำท่วมเข้าบ้านเรือนเข้าห้างนะคะ คือเป็นทุกที่ ซึ่งKhunTaoมองดูแล้วมันน่าจะเกิดจากพายุเนี่ยแหละค่ะ ที่มาจากทางโอมาน แล้วเดี๋ยวซาอุก็น่าจะได้รับผลกระทบเหมือนกัน แต่ไม่รู้จะมาก ไม่รู้ว่าจะมากจะน้อยนะคะ ยังไงคนที่อยู่ประเทศอาหรับโซนเนี้ยช่วยอัปเดตกันมาด้วยว่ามีประเทศไหนที่ได้รับผลกระทบบ้างนะคะ อะไรที่เราโรยไปตะกี้ก็คือผักชีต้นหอมนะ อันนี้ไม่ได้โรยเพื่อแบบประดับหน้าตาอาหารนะคะ โรยไปเพื่อให้มันเกิดรสชาตินี่แหละ ผักชีเราก็เหี่ยวๆ ต้องบอกว่ามันคือผัดตับผักชีค่ะ เอาล่ะ เท่านี้แหละเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เช่นเคยทำน้อยไม่เป็น ทำเยอะเป็นอย่างเดียว เรียบร้อย อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วชิมสักหน่อย อร่อยดีงามมากเลยอ่ะ อันนี้เรื่องจริง แล้วมันก็จะมีกลิ่นแบบผักชีอะค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกันดู คือตั้งแต่KhunTaoย้ายมาอยู่ต่างต่างแดนอะบางทีKhunTaoก็ประยุกต์อะไรอย่างเงี้ย คือเดิมทีเป็นคนชอบผัดตับไง ตอนอยู่อาบูดาบีอะประยุกต์เยอะ เกี่ยวกับพวกผัดตับเนาะ ก็คือบางทีเราไม่มีโหระพา ซึ่งเราชอบผัดตับโหระพา เราก็เลยแบบเออเอาผักชีมาทำ บางทีก็เอามะกรูดอะค่ะ ผัดกับมะกรูดอร่อยมาก เคยทำให้พี่ที่เราเช่าบ้านเขาอยู่ทานเนาะ คือเขามาชิมเขามาชิม แล้วเขาก็อร่อยชอบอะไรอย่างเงี้ย ลองไปทำกันดู แบบไม่ต้องใส่พริกแกงใดๆ ใส่ใบมะกรูดก็จะได้แบบรสชาติแบบใหม่นะคะ คือเราหาแบบโหระพากะเพราไม่ได้ เราก็ใช้เออใบมะกรูดนั่นแหละ มีความเป็นไทย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตักเยอะจนดูไม่น่ากินเลย เอาละค่ะ เราก็เอากระทะไปล้างผ่านน้ำ <laughs> มาแล้วนะคะ เช่นเดียวกันกับตะหลิวค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดต่อเลย เดี๋ยวทำให้กระทะแห้งก่อน เอาละค่ะ เราก็จะมาเริ่มทำกันเลย เปิดน้ำมันขวดใหม่ เอ่อ เมนูนี้จะใช้น้ำมันเยอะหน่อย เพื่อความอร่อยแบบ original ว้าย อ่ะได้แล้วได้แล้ว ใส่น้ำมันลงไป นี่ต้องปิดปิดแก๊สเลยนะ คืออยากกินกะเพรา เนื่องจากว่าเมื่อหลายวันก่อนเห็นคลิปนะคะ เขาทำกะเพราแบบทำเป็นข้าวกล่องอะค่ะ แล้วมันน่ากินมากอะ แต่ของเขาเป็นกะเพราไก่สับมั้ง วันนี้ KhunTao ก็เลยแบบเออทำบ้าง จริงๆอยากจะสั่งกะเพราจากร้านน้องโซเฟีย แต่ว่าเราไม่ได้อยากอยากได้อย่างอื่นด้วยไง ก็เลยแบบเอ้ยไม่เอาดีกว่า และอีกอย่างไม่มีเงินสดติดตัวจ้ะช่วงนี้ใช้แบบเงินจากบัตรนะคะ บัตรเดบิตเนี่ยแหละ ก็เลยแบบ เอ้ยเดี๋ยวเขามาส่งแล้วไม่มีเงินสดจ่ายเขาอะไรเงี้ย เอาล่ะที่ใส่ไปก็คือเอ่อกระเทียมแล้วก็พริกนะคะ เอาล่ะประมาณนี้แหละ เราก็จะใส่ไก่ลงไปนะคะ ไก่นี่ KhunTao ก็ เอ่อล้างเรียบร้อยแล้ว ล้างด้วยน้ำส้มสายชู คือเวลา KhunTao ผัดเหมือนคนไม่มีแรงเนาะ เหมือนเป็นการคลุก ไม่ได้เหมือนอะใช่เลย เวลาเพื่อนๆดูพ่อละมุดผัดข้าวผัดถึงบอกว่าพ่อละมุดดูคล่องมากเลย ก็เขามีแรงอะ เขาก็ทำท่าได้คล่องตักคล่อง ไอ้เราก็แบบ เป็นลักษณะของการคนและคลุก จะพูดถึงเราก็ต้อง ผู้หญิงเนาะ ก็ต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่าแบบถ้าเทียบกับแรงผู้ชายอะ ถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่แบบ เออออกกำลังกายมีกล้ามเนื้อเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ย ไปเอ่อ ยังไงอะ ไปสู้แรงผู้ชายไม่ได้จริงๆ อย่างหลายๆครั้ง KhunTao เปิดขวดเปิดกระปุกไม่ได้นะ เราพยายามแล้วอย่างเช่นใช้มีดซอกเข้าไปเพื่อให้ลมมันออกมาจะได้เปิดได้ง่ายขึ้น บางครั้งมันก็เปิดไม่ได้ พอเอาให้พ่อละมุดแป๊บเดียว สามวิเปิดเลย ก็เนี่ยแหละความแตกต่างระหว่าง <laughs> ชายและหญิง ดังนั้นถ้าเราอยากจะเป็นหญิงแกร่ง เราต้อง สร้างกล้ามเนื้อออกกำลังกาย <laughs> ยกน้ำหนัก ยกของหนักๆเยอะๆ <coughs> ออกแรงในการทำงานเยอะๆ บางที KhunTao เนี่ยรู้สึกเลยว่า เอ้ยแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยเขาทำยังไงเนาะ บางทีเขาเปิดขวดไม่ได้ บางอย่างมันอาจจะยากเกินไปสำหรับเขาในการที่จะทำอ่ะ เออเขาก็ต้องพยายามทำเองอะไรอย่างเงี้ย เราเองนี่ก็แบบ บอบบางเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับแม่เลี้ยงเดี่ยวทั้งหลายเนาะที่ต้องดูแลแล้วก็ทำอะไรอะไรเองเนี่ยคุณเก่งมากเลยค่ะ แม้จากเรื่องเปิดขวดฉันก็ไปได้ แต่เป็นคนชอบคิดลึกอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอะ เออ เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้าพ่อละมุดไม่อยู่กับฉันแล้วฉันจะเปิดยังไงเนี่ย เออ แล้วก็ทำให้นึกถึงคนที่เขาไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีคนช่วยแบบเรา เอาล่ะก็เดี๋ยว KhunTao จะใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะคะ ซึ่งไก่เนี่ยมันก็ยังไม่สุกหรอก แต่ว่าเราใส่เครื่องปรุงไปก่อน มันจะได้เข้าเนื้อเนาะ เช่นเคยก็น้ำมันหอยจัดไปเต็มๆ จริงๆแบบกะเพราผัดกะเพรา original เขาก็ไม่ได้ใช้น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวเนาะ เขาใช้น้ำปลาปะ เคยดู สารคดีรายการอะไรสักอย่าง แต่ใดๆการใช้เอ่อน้ำมันหอยแล้วก็ ซีอิ๊วขาวมันก็เป็นการลัดขั้นตอนให้อร่อยเร็วขึ้น เอาละ แต่KhunTaoจะชอบผัดกะเพราที่แบบใส่แต่ผัดกะเพรานะ ไม่ค่อยชอบใส่ ไม่ชอบใส่ถั่วฝักยาวเลย แต่ถ้าเออข้าวโพดอะพอพอรับได้อยู่ เอาละค่ะ แล้วตอนนี้KhunTaoก็จะเติมน้ำลงไปเพื่อที่ให้ไก่สุกดีนะคะ ว่าเราก็นึกถึงแบบคิดถึงเอ่อผัดกะเพราไก่บ้านอะหรือว่าต้มยำไก่บ้านอะมันจะเหนียวเหนียวนิดนึงแล้วมันกินอร่อย แต่ปัจจุบันยังไม่ไม่ได้สัมผัสไก่แบบนั้นแล้วอะต้องไปบ้านแม่ ต้องไปที่อียิปต์พอจะได้รสชาติแบบนั้นอยู่บ้าง เอาล่ะ เราก็จะปล่อยเอ่อให้มันเคี่ยวไปเรื่อยๆเนาะ ให้ไก่มันสุกดีค่ะ ระหว่างที่รอไก่สุกนะคะ ก็มาล้างจานค่ะ เอาจริงงาน เอ้ย ที่KhunTaoบอกไปว่าKhunTaoมีอาการซึมเศร้าใช่ป่ะช่วงที่ผ่านมา มันก็อย่างที่บอกมันไม่เป็นตามแผน เราคิดว่าลูกเราจะไปเรียน แต่พอลูกเราอยู่มันก็เหมือนรกเหมือนเดิมอะไรเงี้ย แล้วเรารู้สึกเหนื่อยมากเลย เหนื่อยกับอะไรหลายๆอย่าง ออกมาก็รกอีกแล้ว ถึงแม้ว่าจะบอกให้เขาทำอ่ะ มันก็มันก็เหนื่อยนะ การที่ต้องพูดบ่อยๆ เชื่อว่ามนุษย์แม่เข้าใจค่ะ ต่อให้เราไม่ต้องทำเองทุกอย่างอ่ะ แต่การที่ต้องบอกลูกอยู่เรื่อยๆอ่ะ มันเหนื่อย มันเหนื่อยจริงๆ แล้วลูกก็ไม่ได้ว่าจะฟังคนเป็นแม่อะไรมากมาย มันทำให้เราแบบสุดยอดแห่งความเหนื่อย ใครล่ะเนี่ย คุณสามีนะคะ เข้ามาก่อกวนชีวิตของเรานะ <laughs> ต้องหรอก แอบกินอะแอบกินผัดตับอะ I make like Thai style นะ
What is it?
This is I will make the basil leaf chicken thingy.
You said you would get
I want, but I see the price is too expensive and I'm afraid they will give us the not the good one.
I let's go walk there.
Huh?
Let's go walk there.
Okay, maybe after food.
Okay.
Okay. คือจริงๆKhunTaoอยากจะกินเมนูปลา อยากจะกิน อยากจะซื้อปลามาทำเหมือนแบบปลาอะไรนะนึ่งมะนาวอ่ะ ปลากระพงลุยสวนอะไรเงี้ย แล้วแบบอยากกินมาหลายวันแล้ว แต่พอดูในแอปเนาะ เรารู้สึกว่า เอ้ย ราคามันแพงแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยไงว่าถ้าเขาส่งมาให้เราเขาจะเลือกตัวที่ดีหรือเปล่า ถึงแม้ว่าเราจะเลือกไม่เป็น แต่ว่าถ้าพอเรามุดไปด้วยหรือไปหรือเขาซื้อให้เราอ่ะ มันก็จะเออได้คุณภาพที่ดีกว่า เราก็เลยสรุปเออไม่ซื้อจบลงที่ผัดตับแล้วก็ไก่เนี่ยแหละค่ะ เออกลับไปที่เรื่องซึมเศร้าเพื่อนๆเป็นไหมคะ บางครั้งงานที่มันมีมากเกินไปอ่ะ ชีวิตที่มันมีอะไรให้ต้องทำมากเกินไป บางทีมันก็ทำให้เราเกิดอาการซึมเศร้าได้เหมือนกัน เราไม่ได้ออกไปไหนด้วยเนาะ ดูข่าวจิตตก แล้วก็สงสารสงสารคนที่แบบ เขาต้องประสบภัยบางคนก็ต้องสูญเสียอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือนอกเหนือจากการสูญเสียชีวิตแล้วเนี่ยมันก็ยังสูญเสียทรัพย์สินด้วย แล้วการที่เป็นคนต่างชาติมาอยู่ที่นี่เนาะ พูดถึงในกรณีคนต่างชาตินะคะ อาจจะไม่ได้รับ เอ่อ ความช่วยเหลืออย่างแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็คือต้องดูแลตัวเองเยียวยาตัวเองอะไรเงี้ย มัน มันยากมากเลยค่ะ แล้วแบบโหน้ำท่วมเข้าบ้านของทุกอย่างพังอ่ะ แล้วถ้ามีลูกเล็กเด็กแดงด้วยอ่ะ คือแบบค่าใช้จ่ายบานเข้าไปอีกอะค่ะ คืออัลฮัมดุลิลละห์ในกรณีที่เราไม่ได้ประสบอย่างนั้น แล้วก็ขออย่าให้เราต้องประสบอะไรแบบนั้นเลย แต่ในขณะเดียวกันน่ะ ต่อให้เราขอบคุณพระเจ้า เราก็ยังรู้สึกเห็นใจแล้วก็ห่วงใยคนที่เขา เออ ต้องเผชิญกับปัญหาเหล่านั้นน่ะ มันไม่ใช่ว่าเราจะอัลฮัมดุลิลละห์แล้วแบบ เฮ้ย ฉันโชคดีจังเลย ในขณะที่ เอ่อ เพื่อนร่วมโลก เพื่อนมนุษย์อะ ด้วยกันน่ะ ก็ประสบปัญหาอื่นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เนาะ เอาล่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวล้างจานส่วนหนึ่งคงไม่ได้ล้างทั้งหมดแล้วเดี๋ยวจะกลับไปทำ เอ่อ ผัดกะเพราต่อ คลิปนี้มันก็จะมีความดราม่าปะปนอยู่ด้วยนะคะ ก็หลากหลายกันไปตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะ จริงๆคุณต่ออยากจะเอาคลิปสั้นๆมาให้เพื่อนๆดูแต่ว่า หมายถึงว่าคลิป เอ่อ เหตุการณ์น้ำท่วมเนาะ แต่ว่าเราก็ เกรงว่ามันจะแบบติดลิขสิทธิ์ของเจ้าของคลิปไงเราเลยไม่ได้เอา เอามาให้ดูเลย เพื่อนๆลองไปสืบค้นกันดู มีเยอะเลยพวกคลิปสั้นต่างๆ ลองไปดูทางช่องแดงช่องดำ <laughs> รู้กันเนาะช่องแดงช่องดำคืออะไร
เอาละค่ะ เมื่อได้ประมาณนี้เนาะ ให้มันมีน้ำเหลืออยู่น้อยหนึ่ง
เราก็จะใส่หอมหัวใหญ่หรือหอมแขกลงไปนะคะ แล้วแต่ใช้หอมอะไรอะไรก็ได้
น่ากินเลยทีเดียว เราก็เดี๋ยวรอสักพัก คือคุณเต่าชอบให้ใส่หอมเข้าไปด้วยนะ มันจะแบบมีความเหนียว ตัวน้ำมันจะมีความเหนียวน้ำซอส แต่ถ้าอยากจะกินแบบ original ก็ไม่ต้องใส่นะคะ อร่อยเหมือนกัน แล้วแต่เลย เอ้ย ต้องเติมน้ำอีกหน่อยแล้ว เอาล่ะ ได้ประมาณนี้ น่ากินเนาะ ตะกี้ชิมรสชาติแล้วด้วย ขนาดยังไม่ใส่กะเพราลงไปยังอร่อยเลยนะคะ
มีความเผ็ดอย่างที่เราต้องการ
จากนั้นเราก็ใส่กะเพราลงไปค่ะ นี่สั่งมาสามแพ็คเลย เอ่อ ทางแอปตาลบัดอ่ะ เขาจะขายแพ็คละสามเดียวห้ามก็แพงอยู่ สาม สามสิบบาทต่อแพ็ค แล้วก็มาน้อยๆมากเลย เราก็เลยต้องซื้อสาม แต่กลิ่นของเขาแรงมากเลยค่ะ เป็นลักษณะเหมือนแบบกะเพราบ้าน แต่เป็นบ้านเอมิเรตนะ <laughs> บ้านอาหรับ อันนี้จะไม่ใช่ รอยฮานนะคะ ที่เราเห็นตามข้างทางอย่างที่อียิปต์อะไรเงี้ยจะมีรอยฮาน อันนี้คนละแบบกัน เอ่อ เอาจริงๆคุณต่อไม่ค่อยชอบเอารอยฮานมาทำอาหาร คุณต่อว่ากลิ่นมันแบบ
มันแรงเกินไป แต่ว่าเนาะสำหรับบางคนที่แบบอยู่ในในดินแดนที่แบบอาจจะหากะเพรายากมากก็เอามาทดแทนค่ะ คือคนอยู่ต่างแดนจะประยุกต์แล้วก็เอาสิ่งต่างๆมาทดแทนได้เสมอนะคะ อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าจะยังไม่จบแค่นั้น KhunTao อยากให้มันมีกลิ่นอายของความเป็นไทยมากขึ้นนะคะ เราก็จะสาดด้วยน้ำปลาเล็กน้อยให้มันมีรสชาติความเค็มแบบน้ำปลานิดนึงนะคะ โอ้ หอมมากเลย แล้วเดี๋ยวจะทอดไข่ดาวด้วย เสร็จเรียบร้อยค่ะ กะเพราของ KhunTao น่าทานไหมคะ มาชาอัลลอฮ์ เราต้องเหลือน้ำไว้ลูกๆชอบ คราวหน้าต้องซื้อแบบจานใหญ่ๆลึกๆ มา เอ่อ มาตักอาหารเสิร์ฟซะแล้ว อาจจะแบ่งเป็นสองจานเนาะ ฉันก็ขี้เกียจล้าง ฉันก็แบบใส่มันไปเลยในจานเดียวแบบนั้นนะคะ เอาละค่ะ แบ่งสองจานดีกว่าเนาะ อืม โอ้ลืมลืมลืม ฉันมีต้นหอมด้วย จริงๆมันควรจะผัดรวมลงไปอะ ใส่ลงไปอย่างนี้แล้วกัน ใส่ที่เหลือลงไป คือมันไม่ควรจะสดอะ เอาละจ้าเอาละจ้า อ่ะ เอาไปคลุกๆนิดนึง อ่ะ แปะ แปะ <laughs> เรียบร้อยนะคะ มาชาโล อร่อย อร่อย confirm ส่วนอีกจานเทลงเลยจ้า โอ้ จานนี้น้ำเยอะ อันนี้ต้องให้เด็กๆกินเลย โดยเฉพาะไอ้ตาต้าเนี่ย ตักน้ำซอสจนแบบช่วยเหลือให้คนอื่นด้วย มีมารยาทในการทานด้วยจ้ะลูกจ๋า